คุณสัตย์คุณและคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ต้นตอของอาหารพื้นบ้านชนิดหนึ่งนั่นก็คือกบยัดไส้จนมีการเปรียบเปรยกันไว้ว่าหากมาจังหวัดสุรินทร์แล้วไม่ได้กินกบยัดไส้เขาว่ามาไม่ถึงแต่ก่อนอื่นผมต้องไปหากบก่อนนะครับ วันนี้ผมตามพี่เสิร์ชชาวบ้านกวนตำบลหนองใหญ่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ไปหาแทงกบเอากลับมาทำอาหารพื้นบ้านของคนที่นี่ครับ ถึงแม้ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วแต่ในพื้นที่ยังไม่มีฝนตกลงมาทำให้การหากบของเราในวันนี้ต้องใช้เหล็กแหลมแทงหรือไม่ก็ขุดขึ้นมาจากรูครับ ส่วนใหญ่ชาวบ้านที่นี่จะใช้เหล็กแหลมแทงลงไปในดินโคลนตามแหล่งน้ำธรรมชาติเพราะว่ากบถ้ายังไม่มีฝนตกลงมามันจะจำศีลอยู่ในโพรงดินที่ค่อนข้างจะเย็นครับ นอกจากนั้นการขุดหากบในรูตามริมน้ำยังเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะมั่นใจได้ว่าเราจะได้ตัวอย่างแน่นอนครับ นี่คือเป็นกบจำศีลเนาะทำไมตัวมันอ้วนจังอะลูกพี่
ครับ ครับ ก็จำศีลครับมันกิน
อืม อันนี้เป็นกบจากการเราขุดหาเพราะว่าชาวบ้านเขาบอกว่าช่วงหน้าแล้งเนี่ย ชาวบ้านที่นี่เขาจะใช้เหล็กแทงหาตามริมน้ำฮะ เพราะไอ้พวกนี้มันจะ หมกตัวอยู่ข้างใต้โคลนไม่ลึกกันเนาะพี่เนาะพี่เสิร์ชอยู่ไม่ลึกเนาะ
ครับไม่ลึกครับไม่ลึกครับไม่ลึก
โอเค
มันจะอาศัยอยู่ไม่ลึก ส่วนมากช่วงแล้งจะหาขุดแล้วก็หาแทงเอาครับ
เหรอ
ครับแทง
หาแทงแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราไปเดินแทงตรงไหนมันมีไม่มีอะไรไงพี่
ก็ตามริมแม่น้ำคลองอย่างคลองบ้านเรามีกี่คลองแล้วก็หาแทงตามคลองครับ ตามทุ่งนาก็มีครับ
อืม อืม
ครับเรียกดูคือว่ากบพวกมากส่วนมากมันจะจำศีลใช่ไหมครับช่วงหน้าแล้ง
อืม อืม
ถ้าบางตัวมันก็อยู่ที่รู รูกระปูบ้างอาศัยอยู่รูกระปู
อ๋อไม่
ก็แทงไปเหมือนแทงปลาไหลแหละครับแต่ว่าแทงหลุดตัวปุ๊บมันจะร้องเลยครับมันจะร้องมันจะเรารู้เลยครับ
อ๋อมันจะ
รู้กับ ครับ
มันจะร้อง
แอบหรืออะไรแอ๊กไงครับมันจะเป็นเสียงของกบครับ
อืมอันนั้นรู้ หา
ครับเดินหารูครับเดินหารูดูดูดูเบ้ามันครับดูเบ้าหรือดูดูนิดหน่อยมันจะออกมาหาใจหน่อย
อ๋ออาจจะมีรูหายใจของมันใช่ไหม
เราก็ ครับนั่นแหละครับ ครับ
อยู่ลึกไหมพี่ช่วงนี้กบอย่างเงี้ยช่วงกบจำศีลอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่ลึกครับไม่ลึก
ไม่ลึกด้วย
ครับไม่ลึก
อาหารพื้นบ้านของผมวันนี้คือกบยัดไส้หรือแกบบอบตามภาษาท้องถิ่นที่เขาเรียกกันครับ เริ่มจากให้เอากบไปลอกหนังเอาเครื่องในและตัดขาออกส่วนนี้จะใช้ยัดไส้ครับ อีกส่วน ให้เอากบไปสับให้ละเอียด จากนั้นตำเครื่องพริกแกงจะมีข่าตะไคร้กระเทียมหอมแดงใบมะกรูดขมิ้นและเกลือเอาไปตำรวมกันก่อนเอาลงไปคลุกเคล้ากับเนื้อกบที่สับละเอียดใส่ใบยี่หร่าใบกะเพราใบมะกรูดหั่นฝอยขิงซอยกระเทียมเนื้อมะพร้าวขูดและหัวกะทิ เมื่อคลุกเคล้ากันจนเข้าเนื้อกันแล้วให้ยัดใส่ลงไปในตัวกบที่เราเอาเครื่องในออกไว้ก่อนหน้านี้จากนั้นให้เอาไปย่างไฟกลางๆครับ
ก็ต้องเอามา ทำลอกหนังออก ลอกหนังออกเสร็จแล้วก็ตัดขามันไปบดใส่เครื่องบด แล้วก็ไปใส่ ถ้วยใส่ชามก็ได้แล้วก็ เอาปรุงเอาเครื่องมาปรุงเครื่องมันมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด
อ๋อ
กระเทียมหอมพวก เกลือนี่นะ
อันนั้นคือพริกแกงที่ว่าที่เราเห็นสีเหลืองๆนั่นใช่ไหม
จ้าพริกแกงจ้าพริกแกงจ้า
แล้วทำไมมันเป็นสีเหลืองอ่ะ
ก็ต้องผสมขมิ้นด้วยจ้ะ
อ๋อมันมีขมิ้นด้วย
จ้า
พอเรามีพริกแกงแล้ว แล้วมีอะไรอีก
ก็มีกะทิมีก็ใบกะเพรา ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ใบยี่หร่า
ยี่หร่า
จ้า แล้วก็ขิงซอย
แล้วมันมีเห็นว่ามันมีมะพร้าวอะไรด้วยเหรอ
จ้ามีมะพร้าวด้วยแล้วก็กะทิด้วย
เออนี่ตัว อ๋อกะทิด้วย
จ้า
อันนี้ก็เอามาลงคลุกกัน
จ้าคลุกกันในกะละมัง
พอเสร็จแล้วก็
พอเสร็จแล้วก็เอากบมายัด
ยัดไส้เลย
จ้ายัดไส้ พอยัดไส้เสร็จก็เอามาทำเป็น ย่างอย่างงี้จ้ะใส่ไม้ย่าง
มาย่างทีนี้ช่วงพอช่วงที่เรากำลังย่างเนี่ยเห็นบอกว่ามันจะมีอะไรน้ำแดงๆนั่นคือมันมีอะไรบ้างอ่ะป้า
น้ำแดงๆที่ทานี่เหรอ
อ่า
ก็เป็นพริกจ้ะพริกแกงอ่ะพริกหยวก
มีอะไรบ้าง
เอาไป บดให้มันละเอียดแล้วก็มาปรุงใส่กะทิใส่น้ำมันใส่รสดีนิดหนึ่ง ใส่
เพื่ออะไรทาเพื่อให้มัน
ทาเพื่อให้มันไม่ให้มันแห้งอ่ะ
ไม่แห้งแล้วก็มีรสชาติ
จ้าแล้วก็มันก็หอมจ้ะ
เมื่อย่างไปได้สักพักให้เอาพริกหยวกบดหางกะทิและน้ำมันพืชที่ตำรวมกันทาลงไปเพื่อเป็นการเพิ่มรสชาติครับ กบยัดไส้เป็นอาหารพื้นบ้านดั้งเดิมของชาวบ้านในตำบลหนองใหญ่ได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ จนกระทั่งเมื่อสิบปีก่อนชาวบ้านได้หันมาทำขายกันอย่างจริงจังที่ตลาดหนองใหญ่หรือตลาดบ้านกวน รสชาติความอร่อยทำให้มีการเปรียบเปยจากนักท่องเที่ยวไว้ว่ามาสุรินทร์ก็ต้องลองชิมกบยัดไส้ครับ คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับ กบยัดไส้ ของดี อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ คือรสชาติของเขาเนี่ย จะคล้ายๆเหมือนเรากิน อะไรก็ได้ที่ยัดไส้คล้ายๆเป็นหมูสับ จะมีรสเผ็ดนิดๆรสชาติจะกลมกล่อมนะฮะ รสเข้มจัดๆหน่อย ถ้าคุณผู้ชมอยากจะลองนะครับมาได้ที่นี่ครับ วิ่งมาตามถนนเส้นสุรินทร์มุ่งหน้ากาบเชิง เดี๋ยวจะไปช่องจอมเนี่ยครับตรงนี้นะฮะจุดนี้เขาเรียกว่าตลาดหนองใหญ่ถ้าอยากจะลองต้องมาครับ